สวัสดีค่ะเพจไผคิดฮอดบ้านยกมือขึ้นค่ะ วันนี้เราจะมาบอกวิธี ใส่เห็ดเชื้อเห็ดตับเต่าลงไปในต้นไม้ พี่เลี้ยงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าทำยังไงนะคะนี้ เราจะพามาใส่เชื้อเห็ดตับเต่า เห็ดตับเต่า บ้านเราก็เรียกเห็ดผึ่งค่ะเนาะ อันนี้คือเชื้อเห็ดตับเต่าสั่งมาอีกทีหนึ่งนะคะ จะเอาไปใส่ต้น เชื้อเห็ดตับเต่าใส่ต้นอะไรบ้างก็ต้นขนุน ต้นมะม่วง ลำไย มะกอกน้ำ หลายชนิดค่ะ ที่สามารถใส่ได้นะคะ ก็รอประมาณ หนึ่งถึงสาม ปี มันก็จะมีเห็ดขึ้นมาให้เราเก็บได้นะคะ ก็เราก็ไปดูกันเลยก็เป็น ต้นขนุนนะคะ ที่ปลูกไว้ ก็ สามปีแล้วค่ะต้นนี้ ก็ใส่ได้ค่ะ ก็มีหลายต้นนะคะ ไม่ได้มีแค่ต้นขนุนค่ะ ก็จะมี ต้นมะม่วง อันนี้เป็นมะม่วง สามฤดูค่ะ อันนี้ ก็ต้นใหญ่พอจะใส่ได้แล้วค่ะ เราก็มาไดหญ้ากันเลยค่ะ ไดหญ้าก่อนจะใส่ เราก็เอาเชื้อเห็ด ที่เราได้มา แบบนี้ โรยเลยค่ะ โรยให้รอบ โรยให้รอบๆต้น แล้วเรา เราก็กบค่ะ กบเพื่อไม่ให้เชื้อมัน ตายนะคะ หญ้าหรือเอาฟางมาคลุมก็ได้นะคะ เพื่อ เก็บความชื้น ต่อไปเราก็รดน้ำ ถ้า ดินเรามันชุ่มอยู่เราก็ไม่ต้องรดนะคะ อันนี้รู้สึกเหมือนดินจะแห้ง ก็รดน้ำให้ทั่วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ หรือถ้าใครมีไอเห็ดตับเต่าที่แบบ ดอกมันแก่แล้วเนาะ ที่มันบานแล้วมันแก่มันจะโรยแล้วก็เอาไปปั่นผสมน้ำมาราดตามโคนต้นไม้ที่เราปลูกไว้ก็ได้นะคะ ก็คือต้นไม้ที่บอกไปเมื่อช่วงต้นคลิปนี้ก็ได้นะคะ ก็เกิดเหมือนกันค่ะ แบบนั้นก็ได้นะคะ ถ้าใครมีแบบเห็ดแก่แล้วไม่ว่าเห็ดอะไรค่ะ ถ้าอยากได้ก็ อยากให้มันเกิดในพื้นที่ของเรา เราก็ปลูกต้นไม้ที่ มันอาศัยอยู่แล้วนำดอกเห็ดที่มันแก่แล้วไปปั่นผสมกับน้ำ แล้วก็ไปราดหรือรด โคนต้นไม้เหล่านั้นนะคะ เห็ดที่เราปลูกก็จะขึ้นมานะคะ ก็ต้องใช้เวลานานเหมือนกันค่ะ ค่ะ ค่ะ จบคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ